ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะวันอังคารที่ 11 มีนาคม 2568 นะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนคนริมทางนะพี่น้อง ครับก็ผ่านมามือหนึ่งนะพี่น้องเนาะวันจันทร์หวยบ่ออก ครับมาออกวันพุธนะพี่น้อง วันพุธที่ 12 นะครับ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของเซียนคนริมทาง ตัวอีกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าของเซียนคนริมทางงวดวันศุกร์ เพิ่นบ่ได้ส่งมาให้พ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะก็เลยบ่ได้ลงนะพี่น้อง ครับซอกหาอันเก่าบ่เห็นแสดงว่าบ่ได้ลงงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้อง ครับก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่างวดนี้เพิ่นอาจจะเพิ่นส่งมาให้แล้ว นะครับ ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นส่งมาให้ตัวใด นะครับ อันนี้คือวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ 7 มีนาคม 68 ลาวพัฒนาออก 445 215 ครับเลขล่างออก 52เนาะพี่น้อง วันพุธที่ 12 ลาวพัฒนาเซียนคนริมทาง ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง8กับ9ครับชุดวินพี่น้องเนาะ7 7 8 9ครับ7 8 9 1 2 3เน้นๆพี่น้อง81 82 91 92นะครับ กันพี่น้อง71 72 73 83 93นะครับ ก็ถือว่าจับเบิดคู่ตัวนะพี่น้องเนาะเก้าชุดเก้าหาง นะครับ แต่ว่าก็มีเน้นมีนั่น ครับพี่น้องมักชอบตัวใดกับพิจารณาเบิ่งได้อพี่น้องเด้อที่สำคัญก็ อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับบ่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัวรองตัวกันนะครับ ข้าพเจ้าก็สิเบิ่งพี่น้อง ครับ ก็เขียนวันที่10เลยพี่น้องวันที่10บ่ออกเนาะพี่น้องเนาะออกวันที่12ครับบนล่างวิ่งรูด8กับ9ชุดเต็มชุดวิ่งกับ7 8 9 1 2 3เน้นๆ81 82 91 92กัน71 72 73 83 93นะพี่น้องเนาะ ครับคนริมทางนะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ คอยเข้าคอยปังๆเด้องวดนี่พี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนสุขๆมันๆ เฮงๆรวยๆกันเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม